อำนาจบารมี การยอมรับ บางสิ่งบางอย่าง อาจจะคนอาจจะงงว่าเอ๊ะอำนาจ มันก็มีทั้งอำนาจเงิน อำนาจทรัพย์สมบัติ อำนาจของ มรดก อำนาจ เรื่องของกฎระบบระเบียบ อำนาจในตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ อันนี้คืออำนาจประเภทหนึ่งพวกให้คุณให้โทษคนว่างั้นเถอะเนี่ยคืออำนาจพวกนี้ ให้คุณก็ได้ให้โทษก็ได้ อยู่ที่ว่า ใครจะใช้ ให้เป็นอ่าใครจะใช้เป็นใช้เป็นคุณก็เป็นคุณใช้เป็นโทษก็เป็นโทษเช่นเดียวกับมีดแหละครับเราเอามีดมาใช้ให้เป็นประโยชน์มีดนั้นก็ก่อให้เกิด ประโยชน์กับเราแต่ถ้าเอามีดไปไล่ฟันไปไล่แทงคนอื่น มีดนั้นก็กลายเป็นโทษทันทีเนี่ยนะ ส่วนบารมีบารมี บารมีก็คือเกิดจากการสังสมคุณงามความดี เกิดจากการทำอย่างต่อเนื่องเกิดจากความจริงใจ เกิดจากการที่เราแบบเสียสละ นะคนก็เห็นแต่บารมีเนี่ยคนจะเห็นก็ต่อเมื่อมันใช้เวลานานมากนะครับ ห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีสามสิบปีบางคนใช้ทั้งชีวิตกว่าจะเกิดบารมีได้ เพราะฉะนั้น บารมีเนี่ยมันช้า แต่ว่า ความลึกซึ้ง ความประทับใจความยั่งยืนมันเหนือกว่าแต่อำนาจ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจเงินอำนาจด้าน ระบบระเบียบอำนาจตามตำแหน่งอำนาจตามยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจตาม ทรัพย์สมบัติต่างๆที่เรามีนั่นนะมันเป็นอำนาจ ชั่วครั้งชั่วคราว ช่วงที่เรามีอำนาจวาสนามันก็ดีบอกอะไรทำอะไรก็ดีหมดนะครับอ่าเหมือนกับเรื่องของน้ำมันขึ้นที่ว่านะน้ำมันขึ้นอะไรก็ดีหมดอะนะเออนั่นแหละ แต่ทีนี้เรามา อธิบายยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่า อ่าอำนาจของ บารมีนั้นนะ มันก็ทำให้เรานั้นนะ อยู่แบบมีความสุข อยู่แบบมีความสุข เพราะเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น คนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปปรุงแต่งไม่ต้องไปเสริมแต่งไม่ต้องไปสร้างภาพนะไม่ต้องไปสร้างภาพ ใครจะยอมรับก็ยอมรับใครไม่ยอมรับก็ไม่ยอมรับ เราก็ทำของเราไปอย่างนั้นนะแต่ว่าให้มันเป็นสิ่งที่มันเกิดประโยชน์กับสาธารณะ เกิดความเสียสละกับส่วนรวมอย่างเงี้ยนะ นี่ก็ เป็นประเด็นเรื่องอำนาจกับบารมีครับสวัสดีครับ